โอ้ยอยากแต่งตัวมั่งไปแต่งตัวมั่งแล้วข้าวร้านตรงไหน ยาจกไม่ไหวแล้ว
รองเท้าเนี่ยเหรอที่เป็นรูปรองเท้าอ่ะ
แต่งตัวเร็วแต่งตัวเร็ว
แต่แพงอยู่นะ
ต้องดูของที่ถูกใจแค่อันเดียว เสื้อสิเดรส ห้าพัน เออเออยังยังจะลอง
คือกดอันไหนอะอันแรกเหรอ
อืม
จะซื้อขาใหม่
เอออย่างเท่เลย สีดำดำเหลืองไม่มีอะไรถูกใจเลยอะชุดผู้หญิงไม่เท่เลยไปพี่ยังไม่ซื้อ
อ้าว เดี๋ยวผมซื้อมาแล้วด้วยโอ้ตังค์หนึ่งพัน
ไม่แล้วอันนี้ อันนี้ใครมาเอาวางทิ้งไว้เนี่ย
นี่ไงที่เก็บของนั่นสิ
อ๋อ
ซื้อเรือ
เฮ้ยพี่ พี่พี่ผมแต่งตัวผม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 แต่งตัวยังไงดูดิ
แต่งแล้วหล่อมากเลยอ่ะหูโคตรเท่เท่กว่าตะข้าวอีกอ่ะ
มันต้องไปกดแต่งอีกที
เฮ้ย
โคตรเฟี้ยว
กดกดกดตัวไหนดูดูดูนะกดตัวไหนตัวแซ
ไม่มี
ต้อง
ตัวแซ
ไม่มี
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในเรือในเรือมีเปลี่ยนมั้ง
ชุดยาจกอ่ะ
หน้าร้านก็มีเปลี่ยน
ซื้อมาเท่าไหร่แชมป์
หมื่นกว่า
ไหนยังไม่แต่งตัว
ไหนวะพี่ พี่
เออ
พี่พี่กดกดทักทายกดตัวไหนนะแซดเหรอ
อุ้ย
เอ แอล ที แชมป์มึงจะไปเล่นลิเกที่ไหนอะ
ไหน
เตรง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 
ดูเรือ มันซื้อชุดผู้หญิงก็ใส่
ใช่เหรอ
ใช่ ชุดผู้หญิงอันเนี้ย
เออใช่เหรอขอโทษ เฮ้ยพี่พี่เรือมาเรือมาเรือมาหาเราพี่มีเรือมาหาเราพี่
ไหน
พี่พี่ข้างหน้านี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าด่วนเลยด่วนเลย
น้ำไก่
มีเรือ
ไกลเลยไกลพี่ต้องฆ่าพี่มาเถียงผมไม่ได้
มันไกลไกลอยู่
มันมานี่เอาโพสเนี่ย
เรือคนเออเรือคน
ไม่
เอาไง
เรือสามลำอะเรือสามคนอะ
ไหนแล้วนะ
มาดีหรือมาร้าย
มันไม่ได้ยิน โอ้โหมันเล่นเป็นนั่นน่ะดูธงมันดิ
จะมาดีหรือมาร้าย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เรือมันดิอือหือเรือมันยังยาจกอะ
มาดีหรือมาร้าย
มันหามันเลย
ที่เราเมา
ฮัลโหล
มันจะฆ่ามันอันนี้มันฆ่ากันได้ใช่ไหมต้องข่าว
ได้พี่
ชิบหายแล้วพี่ไปเร็วพี่ไป
วิ่งวิ่งไปหาบอก friendly friendly มันจอดแล้ว
เฮ้ยอยาก
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล motherfucker แล้ว
ฮัลโหล
แชมป์พี่เปิดไมค์อยู่ปะ
ฮัลโหล
ดูพี่ดิ
ไม่เปิดพี่ไม่เปิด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 
โอเคเดี๋ยวพูดไปมาโล motherfucker
I'm friendly ไม่ได้ยินเสียงมันอ่ะแป๊บนึง
อ่ะมันแปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้ภาษาอะไรอ่ะอันเนี้ย
เอาไงดีพี่จะจะปวดหรือจะ
มันคุยดีมันไม่ทำอะไร
อืม
เออ ใครยิงวะ
พี่จริงอ่ะ
ไม่ได้ยิง
จะบวกก็บวกเลยกลัวอะไรอ่ะ
เอาเหรอ
มันมีแค่สองคนเอง
เอาเหรอจะเอาเหรอสาดไหม เฮ้ยพี่มันลงมามันลงมา
ทำให้ดูว่าอะไรแชมป์
นะทำอะไร
ขอเติมเลือดก่อน แชมป์วิ่งมาฟันแม่งเลย ปล้นเรือมัน มันขอขึ้นเรือมันก่อน
เอายัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลืมจะปาระเบิดแล้ว
เนี่ยเรือมันสวยว่ะ
พี่พี่พี่เอาสมองพี่เอาสมองเอาสมองเอาสมอง
อันนี้ที่ฟู
มันรู้แล้วล่ะเป็กมันไปเรือแล้วยิงเลยยิงเลย เป็กมันไปเรือแล้วแล้ว
มาดิ โดนยิง
มุมไม่ได้มุมไม่ได้มุมไม่ได้
ยิงดิเร็ว
มันขี่เรือหนีแล้ว
ตามมาตามตามตาม
ตามดิ มายัง
มาแล้วมาแล้ว
นี่เพื่อนมันออกไปแล้วเพื่อนมันเกิดแล้ว
มึงตาย
นี่บอกเลยให้เรือมันไม่มีอะไรเลย
อ้าวเหรอไม่ค่ะเอามันไปไปได้เลิก
ใช่ เดินเข้าไปดูไม่มีของเลย
มาซ่อนหรือเปล่าเป็กเป็กบังไปคุมเรือสิ
จะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว
ได้อยู่ไหน
เรืออยู่ไหน
ข้างหลัง
เรืออยู่ไหนก็มึงอยู่บนเรือเนี่ย
ไหนมันอยู่ไหน
ใส่กระสุนให้หมด
นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่น
อยู่ตรงไหน
ตอบ
มันออกแล้วมันออกแล้วไป เอ้า ฝั่งนู้น
แชมป์เอาขึ้นหน่อยช่วยขึ้นหน่อย
ฮะ
ไปหาถึงก่อนไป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 
มันอยู่ไหนแล้ว
น่ะ
อยู่หน้าอยู่หน้าหน้าเลย
หน้าเรา
เฮ้ยมันมาหามันมาหา
เอาดิรอเลยเนี่ยบวกเลยไปหาขวา เดี๋ยวชนชนเลยก็ได้เอาเต็มที่
ใช
เต็ม่ที่
อืม
เออโอ้ เฮ้ยใครตายอ่ะ
มันตายมันตาย มันตายตัวหนึ่งกูตายด้วย
ตาย อื้อหือผมทิ้งระเบิดมาเต็มเต็มเลยเลย
เฮ้ยเรือมันเรือเรือมันแย่แล้วน่ะยิงเลยยิงต่อเลยน่ะ
เป็กเป็กบังคับไปเลย
ตามเลยตามตามตาม
ขามัน
ชิบหายแล้วดีลงมาดูชิบหายเฮ้ยเกือบแล้วกู
อะไร
เกือบรู้อ่ะ
เชี่ยเลยลูก
ไปขับเลยนะพี่
ทำไมอ่ะต้องเข้าไปช่วยเป็กก่อนพี่
ถอนมา
เด็กทำอะไรเหรอ
แชมป์ถอนสมอแชมป์ถอนสมอด่วน
ไอ้เป็กโอ้โหชน
ถอนสมองมัน
โยนถอนเลยถอนเลยถอน
มาแล้วมาแล้วช่วย
เป็กยิงครับเลยเนี่ย
หาย
มันไปไหนแล้ว
เลยเลยไอ้
โอ้โหเต็มกราฟเลยทีนี้
อะไร
อะไร
จนเกาะไง
<laughs> ก็ใช่ไง
ใครเขาขับเรือวะ
ไอ้เป็กไอ้ผาย
ไม่รู้
มึงมองไม่เห็นมึงก็ไม่แบบไม่หลบไปเดินไปดูเลยเนาะสุดยอดจริงๆ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาหลังหลัง
หนังแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยหลังเรา
เอ้ย
อุ้ยเกือบแล้วมึง
มันมันก็เอามันก็เอา ไว้โดน
นี่มันยิงโคตรกากเลย เดี๋ยวนะนี่นะมันอยู่หลังอะใช่ไหม
มันอยู่หลังหิน
หลังหิน
เฮ้ยมันชนมันชนมันชนเกาะ
ดักเลย
อ๋อโอเค
ชนแล้วพี่ชนแล้ว
อือหือ
โอ้
เหี้ยชนแค่เนี้ย
อุ้ยชิมันมามันมา
ไหนนะ ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง
เออ เออหัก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 ซ้ายหักซ้าย
เอากูล่วงเรือ
เออชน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 
เอาไม่มีใครเหรอ
ล่วงเรือ
โดนปะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
พี่พี่พี่ ดึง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 สมอ
ดึงแล้วดึงแล้ว
หาหาไม่เจอ ไม่มีครับนะครับเรือหน้าอยู่หน้าพี่หน้าหน้าหน้าชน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 
โอ้ยเลย โดดเลย
เอ้าอุ้ย
อุ๊ยอื้อหือเลย
โอ้โหเรือมันแล่นเร็วอ่ะ
เออเรือแม่งโคตรเร็วเลยอ่ะ ต้องดักอ่ะมันตามไม่ทัน มันก็เลี้ยวอ่ะมันมันมันก็เอาอยู่นะ
เลี้ยวนั่นน่ะ
เร็ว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 
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มันหันมาทางเราพี่
มันดูก่อน มองไม่เห็น
ซ้ายเรา
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายข้างหน้า
พี่หักซ้ายพี่หักซ้ายพี่หักซ้ายหน่อย
ได้ได้หักซ้ายหมดเลย
เรือมันเร็วมาก
เอ้าไอ้คิดตกเรือเฉย
ดักไหม
หักเลยครับหักขวา
ดีที่ขึ้นทัน
มันอ้อมเกาะมันอ้อมเกาะเราต้องดัก หมอลงไหม
มองลงลงเลยพี่
เอ้า เอ้า
เอาขึ้นแล้วครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้ยหักเยอะ <laughs> เลี้ยวสะบัดเยอะเกิน
กะเอ๋ว่าไง
ไงนั่นไง ลมถูกทางวะเนี่ยลมอะ
มาแล้วมาแล้วมา
เอาไปข้างหน้าพี่ข้างหน้าเดี๋ยวเข้าข้างซ้ายนะ ยิงซ้าย
เฮ้ยพี่พี่มันมันเอามันเอามันเอามันมันหันมามาทางเราพี่มันหันหน้ามาทางเราพี่
โอ้ไกลปะเนี่ย
ยิง
โดนนะ
สวย
เหี้ยเรือกู
เหนื่อยวะ เรายิงเป็นเรายิงไม่เป็นอ่ะ
เออ เรือมันสวยเนาะ
ใช่
เตรียมเตรียมยิงขวานะ ยิงได้ไหมได้อยู่นะ
ไม่ยิงซ้ายแล้วพี่
ยิงซ้ายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้าใกล้ก่อนแล้วทิ้งสมอนะแชมป์เดี๋ยวรอบอกทิ้งสมอนะ
บอกเลยนะพี่ถ้าเกิด
อ่าใกล้แล้วมันหนีว่ะ
ไปกลางดินลม
ตามไม่ทัน เดี๋ยวเราไวกว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ออกซ้ายหน่อย
ซ้ายนิดนึง
ไม่
ออกซ้ายหน่อย
ซ้ายนิดนึง
ไหวแล้ว
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
อ่าออกออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่
ติดลมติดลม
พี่พี่พี่หาขวาเลยหาขวาเลยหาขวาหาขวา
อุ้ยโดนนั่นน่ะ
อื้อหือ ยิงอะไรของมันอะ
ยิงคนมามั้ง
มีก็ตอบอ่ะ
พี่
ไปขับไปไปปรับนี่เรือให้
มันบ้าไปแล้วอะ มันคลั่งแล้วอะ
มันเหมือนกับมันกำลังจะว่า
เพราะว่าเลิกเราเลิกตามนะ <laughs> ท้อแล้วเนี่ย เรือมันเล็กกว่ามันเร็วกว่า
เอาไงพี่จะถอนสมอไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไปนู่นเลยนู่น
มาอีกสักตั้งหนึ่งพอ เร็วมาก
ตรงเลยตรงเลยเชื่อพี่
ลมทางไหนลมทางไหน
เชื่อ
ปรับลมให้
บอกหน่อยพี่ไม่รู้ลม
ลมไปทางซ้ายครับพี่
ลมซ้าย
ใช่
ซ้ายสุดเลยปะ
ครับผม
เฮ้ยมันอยู่ขวาเรานะมันอยู่ขวาเรามันอยู่ขวาเรา
ไปหักขวาเลย
ได้ไหม
เชื่อดิหักขวาเลย ขวาหน่อยนึง
โอ้ยนั่งนั่งก่อน
ได้เนี่ยได้ปะน่ะ
มันไส้ว่ะ ทิ้งสมอเรือเลย
โอ้โห เวนเอ้ย
ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา
เอายิง
ไม่โดน
โอ้ยโอ้โหชินึกว่าถึงชิบหายเอ้ย
มันเจ็บจัดเลยนะ
โอ้เจ็บมากอะมันอะเราก็เดี๋ยวพี่ไปดูไปไปดูเรือก่อน
เฮ้ยตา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 ยตัวตายตัวตายตัวนึงตายตัวนึง
พี่ไปดูเรือก่อนโอ้ยเรือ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 
พี่พี่ตายพี่มันตายพี่มันตายตัวนึงพี่มันตายตัวนึงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเรือก่อน
พี่มันเรือมันตายตัวนึงพี่เรือมันตายตัวนึง
ไม่เหมือนเรือมันจะจมเลย
เมื่อกี้มันโดนหลายดอกมากเลยนะบอกเลย
พี่ พี่พี่
ใช่
เรือมันเรือมันตายเพื่อนมันตายคนหนึ่งนะพี่
ตามดิตาม ตามอยู่
ไม่รู้ความใจมัน
เดี๋ยวนะ
หักต่อหักต่อ
เรือจมปะ เฮ้ยเฮ้ย เรือมันจมนี่
เจ้าหมอ
เหรอ
เออ
ไหนวะ ไหนอะ
<laughs> เรือมันจมแล้วมันหายไปแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะมันจมเนี่ย
มันโดนหลายดอกมากอ่ะ
ใช่เมื่อกี้โดนเยอะมาก
จมมาเหรอเรือ
จมแล้ว ก็
หาย
แล้วของ
เมื่อกี้โดนโคตรเยอะอะ
ไปเลยไม่มี โอ้สุดยอดภารกิจสำเร็จ
เย้
อยู่ตรงไหนวะน่ะ
นู่นเมื่อกี้ด้านด้านซ้ายเราเนี่ย ไม่มีแสงวิบวับเลยอะ
ใช่
แต่มันตายคนหนึ่งนะพี่เรือมันอะ
ไม่มันล่มแล้วมันก็ตายหมดแล้วล่ะ ตามอยู่นานมาก
โอ้โหพักหนึ่ง
พักนึงอะ ไม่
ดีหน้าสมอลงได้ยิงเลยอ่ะเมื่อกี้เต็มที่เลย
เออ อันนี้เมื่อกี้ผีเข้ากันมั้งยิงโดนกันตลอดเลย
ของจริง
ไม่ได้ของนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
ของนี่ไง
ของ
ของอ่ะ
มันมีการจะเอาของมาเลยเหรอ
มีอะไรมั่งด่วน
มันไม่มีอะไรหรอก
อุ๊ยอีชี่เรือทับหัว
โอ้ยกวาดกวาดแม่งหมดเลย
ไม่ไม่ใช่ของมันนี่
พี่ทับหัวผมว่า
อันนี้
ใช่ของ
มีอะไรมั่ง
ไม่ใช่
มันเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
อันนี้น่าจะของลอย
ใช่นี่แหละ
ใช่เหรอ
ไม่เหรออันนี้เป็นกล่องไอ้นี่ไม่เหรอ
เนี่ยกล่องนี้เนี่ยเพราะถ้าถ้ามันมีอะไรในในในเรือมันจะ drop พวก
อ๋อมีกล่อง
อุ๊ยใช่ใช่ใช่พี่โอ้โหอาหาร
พวกวัสดุเนี่ย
เอานี่ดิก็
เต็มเลย
มีอะไรมั่ง
เอา
มีอาหารอยู่นะ
นั่นยิงดิ
มีแต่อาหารเนี่ยอาหารไม่จำเป็น
อืม
เออมันขายของหมดละไม่มีอะไร